สมัยก่อนไปหาครูบาอาจารย์ พอสักเสร็จใช่ไหม สักเสร็จปุ๊บ ธรรมดาครูบาอาจารย์ก็จะใช้น้ำมัน จุ่มเจิมหรือว่า ทาแล้วก็เสกพรมน้ำมนต์ให้ ใช่ไหม คือสมัยก่อนเนี่ย เมื่อสักไปแล้วเนี่ย นะ ความมั่นคง จิตใจ นะทางจิตใจความมั่นคงความศรัทธา ความเชื่อมั่น ในคุณงามความดี ของบุรพาจารย์ที่ได้ สร้างสรรค์มาเนี่ย ครูไม่ต้องเสก นะ อ้าวฟู แบมือมานะ พอแบมือมาก็เอาน้ำมันหยดใส่มือให้ อันนี้เราก็ นะ เราก็ปลุก โดดผาง แค่นี้ทำหน้าขาว นะ ขึ้นตูม นึกถึงแค่ครูนะ ครูยังไม่ทันจะพรมน้ำมนต์อะไรเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตเท่านั้นแหละ ดิ้นกันจนเตะ กระถาง อ่างน้ำมนต์กันจนแตกจนกระเด็นกระดอน นี่คือความที่ เดี๋ยวนี้ครูบาอาจารย์เขา เป่ากันจนตดตัดแตก นะ คือถ้ามีกล้องก็ มีกล้องก็ขึ้นนิดนึง เขาเรียก ขึ้นบูชากล้อง อันนี้พูดล้อเล่นนะ ธรรมดาการพูดการจานี่ต้องไม่ปรามาสใคร อันนี้แซวแซว ขึ้นบูชากล้องเขาขึ้นเนี่ยคือเขาเรียกว่าขึ้นบูชาครู หมายความว่า มีความเคารพในครูบาอาจารย์เป็นต้นทุนอยู่แล้วเปี่ยม เต็มอยู่แล้วเมื่อครูบาอาจารย์นี้แตะหรือสัมผัส ใช่ไหมหรือ สิทธิหรือได้ยิน ปากกาสิทธิ์ได้ยินพระสุรเสียง ได้ยิน หรือว่าต้องด้วยน้ำ พุทธมนต์เทวมนต์ต่างๆเนี่ย แม้แต่ เพียงละอองเนี่ย ก็อยู่ไม่ได้ เพราะมันเป็นปิติ นี่ก็ นะ สมัยก่อนนี้ แค่ได้ยินเครื่องไฟ นะเขาเรียกว่าแค่ได้ยินเครื่องไฟบ้านอาจารย์หรือว่าบ้านครูบาอาจารย์ กำลังจะมีงานไหว้ครู ได้ยินเครื่องไฟขึ้นมาตั้งแต่ปากซอย คานมาตั้งแต่ปากซอยทำไมมึงไม่นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างมามึงขึ้นอะไรตั้งแต่ปากโอ้โห นี่มันมันอย่างนี้สมัยก่อน นะ ในบางยุคบางสมัยนี่ในแต่ละที่แต่ละทางเนี่ย นะ สมัยก่อนเนี่ยหนุมานภาคเก้าเนี่ย ภาคที่แปดภาคที่เก้า นะ แล้วก็ <coughs> สยบธรณี นะ อะไรต่างๆเนี่ย คือพออาจารย์เขาเรียกเนี่ย นะ ข้างฝาก็เป็นในแผ่นเรียบอะเนาะ หนุมานภาคแปดภาคเก้าทุกภาคทุกปางขออัญเชิญมาเนี่ยนะหนุมานอะไรก็ว่าไป ตูม เหลือแต่เสาบ้าน <laughs> นะเหลือแต่เสาบ้าน ข้างฝาหายหมดไปแล้วนี่ นี่คือความ นะ โอ้ความเขาเรียกว่า เข้มขัง ในสมัยโบราณ บ้างก็หายไปผกอยู่ตามป่าเป็นครึ่งครึ่งวันค่อนๆวัน นะเป็นอย่างนั้น คือ <coughs> ตามยุคตามสมัย นะตามยุคตามสมัย สายเมตตาก็จะไม่ค่อยขึ้นไม่ค่อยอะไร ท่านอาจารย์ก็เน้นพระพุทธคุณ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราสักอักขระไว้เนี่ยก็คือคุณพระไว้เนี่ยเพื่อ <coughs> นะ สมมุติ สมัยก่อนเนี้ย มีหลายๆอาจารย์ก็ขออนุญาตนะ เอ่ยนามอะไรเช่นพ่อเจียกหรือก็ อืม หลายๆอาจารย์ ที่แทงปล่อยเนี่ยอาจารย์หมัก พ่อเจียก อาจารย์ทองก็มีมีเห็นแทงปล่อยเหมือนกัน อ่าเพราะอาจารย์ทองตลาดภูเนี่ย แทงปล่อยเหมือนกันแต่ให้เป็นบางคน คือแทงปล่อยนี่หมายความว่าใส่ ใส่หัวใจก็ ก็ไม่ใส่ ใส่หัวใจก็แทงไปที่หัวใจของรูปภาพนั้นเลย อาจจะเป็นหนุมานจะเป็นสุครีพาลีอะไรก็แล้วแต่แล้วใส่น้ำมะปะทะโอ้โหทีนี้เวลาขึ้นนี่ขึ้นบ้าเลย ขึ้นเอาไม่อยู่ เพราะอะไรเพราะขาด พระพุทธคุณมานะมาล้อมหรือมากดหรือว่ามา อ่า เหมือนเหมือนเหมือนเราอยู่วัดอะอยู่กับหลวงตาเราก็ต้องสุภาพเรียบร้อย ใช่ไหมทีนี้พอเรามาอยู่กลางทุ่งอะไม่มีใครห้ามเราอะ กำลังเมาได้ที่แหมอร่อยเลยทีเนี้ยนั่นแหละเขาก็จึงแทงพระพุทธคุณลงไป นะแทงสักพระพุทธคุณลงไป เพื่อเป็นแนวยับแนวยั้งแนวลังแนวดึง ไม่ให้เป็นบ้าเป็นคลั่งกันจนเกินไปไม่ให้เข้าป่าเข้ารกโลดโผนโจรทะยาน ไปเป็นเสือเป็นโจร หรือไปให้เขากระทืบจน ยอกมันไม่เข้าก็จริงมันไม่เป็นไรก็จริงแต่มันยอก มันขัด มันขัดเหมือนรถล้มประมาณนั้น นะ ประมาณนั้น อ่า บางที่บางทางก็เป็นเมตตามหานิยม นะครอบครูกันเงียบนานๆจะมีขึ้น <coughs> นะแต่ บางอาจารย์ก็ เคยขึ้นตึงตังอะไร โดด ลุยขวดลุยแก้วโดด อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ลวดหนามลวดเหนิมอะไรพุ่งเขาใส่กัน มันเป็นแนวอึกทึกคึกโครมเป็นแนว ชาวบ้านชาวเมืองเขาก็จะตัดพ้อต่อว่า แล้วยิ่งยุคยิ่งสมัยนี้ก็หลายเรื่องหลายอย่างก็ มันก็เลยหันมาว่าอย่าจะไปอะไรกันนัก ไม่ใส่ ของให้มันร้อนมันแรงนัก นะ ก็ต้องดูให้ดี ทุกอย่างมันมีของแก้ ทุกอย่างมีของแก้หมด กว่าจะ เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นมาได้กัน ในแต่ละทุกวันนี้มันก็ นั่นแหละ ดูออก <coughs> ดูออกดูออกดูแนวออก แต่คนเรามันก็ไม่พูดอะนะ แนวใครแนวมันนะนะ แนวหาอยู่หากินแนวใครแนวมัน หรือแนว เออยังพอกลัวบาป นะ กลัวบาปกลัวกรรมแนวย่านบาปย่านกรรมอยู่ นะแนวย่านลูกศิษย์ไปตายโหงตายหา อ่า ไม่ ยุแยงตะแคงรั่วหรือว่า ไม่สนับสนุนในการใช้อิทธิฤทธิ์อิทธิเดชกันจนเกินไป มันก็เป็น ส่วนของสังคม ที่เราจะช่วยสังคมได้ <coughs> ในการอบรมสั่งสอนไม่ให้คนมันฮึกเหิมจนเกินไปเนี่ย เราหันมาสอนให้คนมันรักชาติแนะนำให้คนมันรักชาติ ให้คนมันรักกัน นี่มึงดีกว่ากูกูดีกว่ามึงมึง เลวกว่ากูกู รวยกู มั่งมีหน้าตาชื่อเสียงกว่ามึงมึงมันปลายแถวกูหัวแถวมึงหัวโตกูหัวเล็ก มึง เออ อะไรต่างๆนานา ก็จนเป็นที่ อื้ออึงในในในการว่า มันจะเป็นของที่ เออ เอามาโชว์กัน พูดง่ายๆแล้วจะเป็นละครลิงกันไปทุกวันนี้นะ จะเป็นละครลิงกันจนเกินไป ก็ ก็ต้องดูให้ดีแต่มันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละบุคคลว่า บุพกรรมของแต่ละบุคคลเนี่ยมันจะไปเจอยังไงอ่ะ ทำมาไงก็ได้อย่างนั้น นะ ทำมาไงก็ได้อย่างนั้น สร้างมาแบบไหนก็ได้แบบนั้น ก็ประมาณนั้น หลายๆนะครูบาอาจารย์หลายๆท่านเนี่ย เก่งๆกันทั้งนั้น สุดท้ายมันก็เอาไปทิ้งกันหมด นะ ไอ้ที่ไปเสียเงินเสียทองกันมาเนี่ย สุดท้ายมันก็เอาไปทิ้งกันหมดมันก็เอาไปเผาทิ้งกันหมด สุดท้ายมึงเป็นคนดีแล้วมึงจะไปตีใคร วันนี้ก็หาอยู่หากินกันจน มันลำบากยากเข็น จะหาอยู่หากินก็ยาก ก็ยังจะไปดิ้นรนขนขวายทุรนทุราย อยากจะไปเสียเงินเสียทอง อยากจะไปหาแสงสีเสียง ซื้อมาติดที่บ้านแล้วเปิดสักสามหลอดก็แล้วก็ใส่ไม่มีตัวปรับก็ใส่ไอ้สตาร์เตอร์เข้าไปหรือว่า <laughs> ให้มันกระพริบไงแป๊บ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  ใช่ไหม <coughs> นั่นแหละ เอาแต่พอควรเอาแต่พองาม ส่วนคนที่ชอบก็คือคนที่นั่นแหละ กว่าจะมากันทุกคนกว่าจะทุกสาขาอาชีพมันไม่ได้ อะไรนักหนาหรอก มันกลเม็ดเด็ดพายมันมี กันไม่มากหรอก มันคือคือกันนั่นแหละ มันคือคือกัน เราเป็นอาจารย์เสร็จแล้วก็ จะดังก็เพราะลูกศิษย์ลูกหา จะเสียก็เพราะตัวเองเราก็ต้องพูดอย่างนี้ ใช่ไหม เราเป็นครูบาอาจารย์เราก็ต้องพูดอย่างนี้แต่ถ้าเราพูดบอกว่าไอ้กูจะดังก็เพราะตัวกู จะเสียก็เพราะลูกศิษย์พูดได้ไหม ก็ไอ้เหี้ยลูกศิษย์มันไปทำทำเหี้ย อ่าแล้วยิ่งอาจารย์ทำเหี้ยด้วยแล้วก็ทั้งเหี้ยทั้งอาจารย์เหี้ยทั้งลูกศิษย์เลยทีนี้ เอาอะไรอ่ะ ขนาด ปู่ย่าตายายกระดูกอยู่ในโกศยังเด้งเลย นะ กระดูกยังดิ้นเด้ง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 เคาะโกศดังเก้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 ง สะเทือนยันหิ้ง ใช่ไหม แล้วก็ บางคนเป็นใครอ่ะ เป็นแอดมิน หรือเป็นใคร หรือเป็นคนที่ ให้ผลประโยชน์ หรือเสียผลประโยชน์ หรืออะไรต่ออะไรถึงจะได้มาโอ้โหใส่ พูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้แทนครูบาอาจารย์ แต่งเรื่องนั้นแต่งเรื่องนี้ที่มันไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องอะไร พูดกันไปต่างๆนานา เออกินสลึงเมาห้าบาท กินห้าบาทเมานู่นสองร้อย แต่งกันไปได้ถึงขนาดนั้น จริงๆแล้วมันก็อยู่สภาวะความเป็นจริงคนเราเนี่ย มันก็ดูได้ อืม คนมันเก่งก็ต้องว่ามันเก่ง มันเก่งมาจากไหนไอ้ประกัดไอ้ประกัดไอ้คอกเนี้ยลูกมันเก่งเว้ย ลูกมันเก่ง มันเก่งเก่งยังไงอ่ะ เหมือนเราเปรียบกับบุญเงี้ย บุญทำได้กี่วิธี นะ นั่งกรรมฐานให้ทานนู่นนี่นั่นนะสิบวิธี สิบวิธี หรือมากกว่าปะ ก็ทำได้ มันเก่งแบบไหนอะ เก่งทางวาจาสุภาษิตเก่งทางอิทธิฤทธิอิทธิเดชเก่งทางบุญญฤทธิ์เก่งทั้ง ภาคภาษาเก่งทั้งไวยากรณ์วารี ไวยากรณ์ต่างๆบาลีต่างๆบาลีไวยากรณ์เก่ง นะเก่งทั้งธรรมะ เก่งทั้งการปฏิบัติ เก่ง ก็คือคล่องทางไหนอะ คล่องทางวิปัสสนากรรมฐานคล่องทาง โอ้คนนี้นี่ จีจัดได้ เกือบทุกเรื่อง นะใช่ไหม คนเรามันจะไปเก่งอย่างเดียวไม่ได้ กินมันต้องกินเป็ดกินไก่กินหมูกินเนื้อกิน กินให้ทั่วละ แต่มันตายแล้วก็เป็นดินน่ะมันจะไปถืออะไรทั้งหนาล่ะ เราไม่ได้ไป แต่ก็ต้องศึกษาธรรมะไม่ได้กินข้าวเลือดไม่ได้สั่งให้ฆ่า ใช่ไหม ไม่ได้ยินเสียงกรีดร้อง ไม่ได้ไม่ไม่ได้บงการ อาจจะฆ่าสัตว์ตัวหนึ่งหรือว่าไอ้ที่เขาทำมานอนตายอยู่ในตลาดอยู่แล้ว เราจะไปบงการบอกว่าพยายามให้ฆ่านะบาปเกิดจากนั่นนะความพยายามแค่ไหนอะ พยายามไล่ทุบตีตั้งสามวันสามคืนกว่ามันจะตายได้ พอตีเสร็จแล้วยังต้องนอนปะแงบปะแงบอยู่อีกสิบสองชั่วโมง โอ้โห ยิงแทงด้วยมีดแล้วมันก็ไม่ตายเลยยิงด้วยปืนยิงด้วยปืนก็ไม่ตายก็เลยไปเอาค้อนมาทุบหัวค้อนปอน นี่อย่างนี้กรรมกรรมมากสำหรับคนทำเพราะว่ามันมีความพยายามมาก ใช่ไหม <coughs> มีความพยายามมาก มันก็เป็นอย่างนั้น นั้นก็ อยู่กันไป ทำกันไป สักเอ่อ ก็เหมือนกับทุกวันเนี้ย พระห้าบาทสิบบาทพระเพิ่งทำ เหรียญเพิ่งทำเหรียญ แล้วแต่ใครศรัทธาแบบไหน สมัยก่อนในอยุธยาเนี่ยพระบางองค์นี่แลกกับบางขุนพรหมนี่เขายังไม่เอาเลย อืม เขายังไม่เอาเลยนะ คือไม่เอาบางขุนพรหมนะไม่เอาสมเด็จนะ อ่าไม่เอาวัดระฆังนะ อ่า เดี๋ยวนี้องค์พันกว่าบาท อืม เยอะแยะ แต่คนมันไม่รู้ไง คนเราอะไม่รู้อะพ่อแม่เราเคยกราบไหว้ศรัทธาตรงไหนมา ไอ้เรานู่นไปศรัทธานู่น โคตรเง่าสักการะอะไรก็ไม่รู้จัก เคยคุยกันไหมไม่เคยคุยกันสักคำเคยทักกันไหมไม่เคยทักกันสักคำ เคยเป่าหัวเป่าหูให้กันไหมไม่เคย เคยไปทำบุญไหมบางทีก็ไม่เคยเคยไปวัดไหมยังไม่เคยเลยกดเหรียญก็มาตั้ง สี่แสนห้าแสน จริงๆแล้วจะเอามาค้านั่นนะมันก็ขาดคุณขาดทุนตั้งแต่คิดว่างั้นเออนั่นนะแล้วก็มาร้อง ระงมสมโซ่สมสมโซ่กัน อืม ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ มันรักไม่จริงไง ใช่ไหม มันเรื่องของรักไม่จริง การ อะไรเนี่ยมันเป็นละคร บทละคร การ เรื่องในโทรศัพท์อ่ะจะเป็น TikTok จะเป็น Facebook จะเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นเรื่องของ ละครชีวิตละครของโลก เห็นไหมอย่างน้อยๆเราก็ มีเสียงมีอะไรอยู่ในอากาศ ใช่ไหม ก็ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ใช้สมมุติให้เกิดประโยชน์สมมุติมันก็เป็น สิ่งที่ดีได้ประเสริฐได้ ใช่ไหม เป็นเอาสมมุติไปเป็นอุคหานิมิตนะ มันก็อ่าเข้าแล้วเข้าทางเลี้ยวเข้าทางไปแล้วเห็นไหมอันนี้ก็ไปเรื่อยๆสิ มันเป็นยังไงก็ศึกษาไป นู่นนี่นั่น งั้นก็ ดู ไอ้คนนี้มันพูดแบบไหน มันยังไง มันยอมเหรอมันขายจิตวิญญาณไปแล้วเหรอ อืม หรือว่า มัน ยังไงกัน เออไอ้คนเนี้ยมันเป็น เออคนนั้นเป็นใครคนนี้เป็นใครอาจารย์ฟูนี่เป็นใครเนี่ย มาพูดแบบเนี้ยดูดิ ลองเอาสมาธิจับดูซิว่าไอ้โทนเสียงแบบนี้เนี่ยมันมีความจริงใจกี่เปอร์เซ็นต์มันพูดเรื่องจริงหรือเปล่ามันแต่งมันมันมันไปฝึกมาดีหรือเปล่ามันเคยไปนั่งในส้วมมานานหรือเปล่า มันก็เลยเงียบมันก็เลยสามารถมันก็แพร่มของมันไปหรือมันดีดอะไรหรือเปล่า หรือมันพูดเนี่ยมันเพื่อต้องการให้มันดูดี perfect กูไปดูที่บ้านมันแล้วกูไม่เห็นมันใช้ชีวิตแบบนี้เลย มันโกหกตอแหลนี่ มันอยู่ดีกินดีมีความสุขแต่โพสต์เดี๋ยวโอ้โห ทำเป็นน่าสงสารอย่างงู้นอย่างนี้เฮ้ยมันจริงหรือเปล่าวะ ไปดูแม่งเนี่ย อ่า ไปดูเขาสิ จริงไหม คนเรามันทนทำไม่ได้หรอก ใช่ไหม กระเทยมันแทบไว้ มันแทบหางไว้เวลากาวมันหมดแล้วเดี๋ยวที่มันแทบหางไว้มันก็โผล่มาเป็น นั่นแหละ ท่อนเท่าแขน เพราะฉะนั้นไอ้คนมันจะแกล้งทำมาห้าปีสิบปียี่สิบปีสามสิบปี สี่สิบปีสี่สิบห้าปีสี่สิบเก้าปี ร้อยปีพันปีหมื่นปีแสนปีมันแกล้งทำอ่ะ มันได้ไม่เกินสามเดือนหรอก เดี๋ยวมันก็หลุด หลุดมาด้วยคำพูดหลุดมาด้วยภาษากายหลุดมาด้วยภาษาใจหลุดมาด้วยภาษาสายตา ปากปลาใส มือแจกตังเอ้ยไม่ใช่ปากปลาใสน้ำใจเชือดคอ อะไรว่าไปเงี้ย มีผลประโยชน์ก็มาหามันหน่อยนึงไม่มีผลประโยชน์ก็หาย ปล่อยให้ยุงกัดอยู่อย่างเงี้ย อะไรทำนองนั้น <coughs> มันก็น่าน้อยใจ ไอ้ใคร <laughs> พูดถึงอะ ไอ้คนที่ทำให้คุณเสียใจหรืออะไรมันผมไม่รู้อะแต่แต่ผมอะสมมุติว่าผมช่วยช่วยเหลือหรือว่าผมนิยมคุณมาโดยตลอดนะผมไม่ได้คิดกบฏกับใครเนี่ย ใช่ไหม คุณจะมาทำกับผมอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> ใช่ไหม เอ้ยชีวิตมันของหายาก กว่าจะเกิดมาเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาเนี่ย ไอ้คนเกือกกลัวไปด้วยขี้มือขี้ตีนเนี่ย มันไม่ใช่ของง่าย เพราะนั้นพ่อแม่เราเนี่ย กว่าจะเลี้ยงเรามาโตมันไม่ใช่ของง่ายอย่าเอาชีวิตไปทิ้ง ด้วย เหตุปัจจัยใดๆนอกจากกรรมซะ นะแล้วใครใครที่เป็นไปด้วยกรรมก็ไม่สามารถที่จะ ช่วยเหลืออะไรได้เพราะว่าเมื่อความตายมาถึงในยืนเดินนั่งนอนตกเครื่องบินตกน้ำตายตก รถตายรถชนตาย เป็นลมตายกินอาหารติดคอตาย ยืนเดินนั่งนอนไม่ใช่เป็นสาระ ถึงเวลาได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเห็นไหมพระอรหันต์อรหันต์ขึ้นเครื่องบิน ก็ต้องตายเพราะอะไร วาระมาถึง ถึงจะเป็นอรหันต์ก็จริง <laughs> ใช่ไหม รู้ก็ห้ามตัวเองไม่ได้ก็ต้องไป ประมาณนั้น อันนี้จะตายมาเขาให้รอดชีวิตมาก็ มึงจะไม่ไม่อยากรอดมึงก็ต้องรอด นั่นก็ จริงๆแล้วมันต้องมีคู่สนทนา มีคู่สนทนาถามอย่างนั้นถามอย่างนี้ ถามตอบกันไปถามตอบกันมา อย่างงี้แต่รำคาญเดี๋ยวถามไปถามมาตบคนถามที่ ยุงกัดเนี่ยนั่งอยู่ในป่าไง <laughs> ยุงกัดในป่า นะ เพราะฉะนั้นเอาเอาแต่อันนั้นนะนั่นนะ ดูให้ดี เรา ผมเชื่อว่าในยุคนี้มันมีสติปัญญากันทุกคนแหละ นะ คนของเราเก่งอ่ะตัวเราขนาดไหน เราไม่ต้องไปโม้หรอก สมมติผมบอกเนี่ย สมมติผมจะโม้นะ ติ้งต่างนะ ผมจะโม้ ครูกูมึงว่าขนาดไหนอ่ะกูมีใครบ้างมึงรู้ป่ะ ครูกูมีใครบ้าง ในยุทธภพนี้กูก็ว่าครูกูเนี่ยแม่ง หลายๆคนหลายๆท่านเนี่ย หรือทุกท่านเนี่ย ก็หนึ่งในตองอูอ่ะ ใช่ไหม ก็หนึ่งในตองอูอ่ะ ไม่แพ้ใครอ่ะ แล้วมึงมึงคิดว่ากูมันจะไม่ได้อะไรเลยเหรอ ก็นี่ไง ก็นี่ไง ขนาดลูกศิษย์หางแถวมันยังขนาดนั้นน่ะ ไม่ต้องไปโม้ <laughs> นั่นแหละ ก็นี่ก็เมื่อกี้ขออนุญาตโม้นะเออโม้ ก็คือ <coughs> จริงๆแล้วเนี่ยแค่เราพิมพ์ตาลงเนี่ยมันก็ถึงแล้ว ตัวคาถา ตัวคาถาเนี่ย ถ้ามันยังถ้ามึงกระพริบตาทีเดียวคาถายังไม่อยู่ในจิตยังไม่อยู่ คาถายังไม่รวมอยู่ในจิตคาถายังไม่รวมอยู่ในลมคาถายังไม่รวมอยู่ ในมโนทวารทั้งหลายคาถายังไม่รวมอยู่ จิตยังไม่รวมเป็นหนึ่งเป็นดวงเดียว ขุดดินต่อไป จนกว่าจะไป ถึงแม่น้ำเจ้าพระยา มันจะถึงว่า เป็นแม่น้ำ ไอตอนที่เราขุดไปมันก็เป็นคลอง ตอนที่อยู่บ้านมันก็เป็นคู เป็นคลอง เป็นแม่น้ำเสร็จแล้วก็เป็น ออกทะเล อันแสนฟ้างไกล นั่นแหละ เพราะฉะนั้น เขามีแต่เอาไปรวมกันเขาไม่ได้เอามาจับแยกกัน แต่ไอ้ที่ทำเพราะว่า ฉันอยู่ตุรกีฉันอยู่ อังกฤษฉันอยู่อเมริกาฉันอยู่ญี่ปุ่น ฉันอยู่ประเทศจีนฉันอยู่ไต้หวันฉันอยู่ฮ่องกงฉันอยู่ลาวพม่า ฉันอยู่ เอเชียฉันอยู่ยุโรปฉันไม่เข้าใจฉันไม่นู่นไม่นี่ ให้ได้ยินเสียงสักหน่อยเถอะว่าไอ้ ยามาฮ่าคอนคอร์ดเนี่ยเสียงมันเป็นยังไง ก็ให้มันได้ยินสักหน่อย แต่ไอ้คนที่บ้านมันอยู่ใกล้กับโรงงานยามาฮ่าเนี่ยมึงยังอยากจะได้ยินอีกเหรอ มึงไม่รำคาญเหรอกลางคืนอ่ะเออ มันบิดกันแป้นแป้นแป้นน่ะเดี๋ยวนี้อ่า แต่ก่อนนี้ยามาฮ่าคอนคอร์ดมานี่ตำรวจเข้านะ <laughs> ตำรวจขับคอนคอร์ด <laughs> เอาวันนี้ก็คุยเล่นกันสนุกสนาน นะผิดพลาดพลั้งไปก็ตามนั้นนะพูดไปแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้นอกจากลบคลิปทิ้ง โอเคนะบ๊ายบาย